ทักทายตอนแลงๆ ตอนบ่ายๆ จ้ะพี่น้อง ตอนแลงเลยแหละ เพราะ 5 โมงกว่าแล้ว วันนี้ก็จะมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เนี่ยซื้อหน่อไม้ฝรั่งมาปลูกมาเด้พี่น้อง ต้นนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด ต้นกลาง ไปเห็นต้นนั่น 100 กว่า 150 บ่เอาพี่น้อง มันใหญ่ แต่ว่าต้นนี้ต้นละ 50 โครนเอง ต้นละ 50 โครน ถ้าเป็นเงินไทยก็ 250 อันต้นใหญ่มัน 150 โอ้ย 150 ก็ต้นละ 700-800 บ้านเฮาแล้วพี่น้อง ก็บ่เอา ก็ซื้อมาหกต้นแหมพี่น้อง กะว่าปลูกแล้วมันกินชั่วลูกชั่วหลาน ปลูกก็สิเลี้ยงให้มันดีๆ พี่น้อง ข้อยคิดว่าข้อยจะปลูกตั้งหลายปีแล้ว ก็บ่ได้ปลูกจักเทื่อ พอเห็นว่าต้นมันแพงก็เลยบ่ค่อยกล้าซื้อแหม มื้อนี้ผ่านไป ไปถามนำเขาเลยว่ามีบ่นะพี่น้อง ข้อยซื้อมาหกต้นเลยเด้ โอ้ น่ะพี่น้องเห็นบ่น่ะ ยกถาดเข้ามาเลย เพราะว่าปลูกแล้วมันจะได้กินหลายๆ ปี มันจะออกปีเนาะ ต้นอันนี้มันทนแล้งทนหนาว ถ้าหน้าหนาวมันก็จะอยู่ได้อีกแหม คือบ่หดน้ำมันก่อนล่ะ จั่งอันนั้นมันเนาะ มันสิบ่เหี่ยวบ่ มันก็ตาเหลือโตนมันแท้ สงสารฉันบ้าง อย่าปลูกฉันตอนแห้งเลย ก็สิว่าเด้ เออเนาะ ว่าแล้ว ว่าแล้ว ดิฉันก็จะไปหาน้ำมาใส่ให้มันก่อนนะคะ รออยู่ตรงนี้เด้อตุ๊เจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว ใส่น้ำมันให้ก่อน ก็ปลูกตรงนี้แหละ ปลูกแซงกับอันนี้เลย เพราะอันนี้มันพืชระยะสั้น มันฝรั่งแล้วก็จะออก ผักกาดก็จะออก ก็จะปลูกเลยพี่น้องเด้อ โทรศัพท์มันอันนั้น โทรศัพท์มันตั้งข้างนอกบ่เห็นนะพี่น้อง โทรศัพท์มันตั้งตรงนั้นบ่เห็น จะปลูกมันแล้วเด้ อ๋อ จั่งเอาไม้มาค้ำให้มัน โอ้ สูง สองไม้บรรทัดพุ้น เออ เดี๋ยวปลูกไว้ ค่อยปลูกจั่งใดเนาะ เดี๋ยวอ่านข้อมูลมันก่อน มันอาจจะปลูกบ่ยากมั้งพี่น้อง บ่รู้ เพราะว่ามันทนหนาว ทนหนาว ทนแล้ง ทนนั่นได้ โอ้ย มันคือนั่นเด้อพี่น้อง โอ้ Kommer her nu. ถึง 3 นาทีไปละตุ๊เจ้า หมู่เจ้า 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 หมู่เจ้าบ่เบิ่งคลิปข่อย หมู่เจ้าเลื่อนผ่าน เด้อพี่น้อง ปลูกต้นฝรั่ง ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ